I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness.
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับทีเด็ดอีกสี่คู่อีกเช่นเคยนะครับที่วิเคราะห์กันมานะครับผม แต่ก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อวานตามสเต็ปนะครับผมก็คู่แรกนะครับ เอฟ เอ คัพนะครับผมวางชูบิลลี่นะครับปรากฏว่าชูบิลลี่ก็โดนลิเวอร์พูลสอนบอลในบ้านไปเหนาะๆสี่ต่อหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านของ คู่ที่สองเนี่ยวางสเปอร์ไก่เดยทองนะครับสเปอร์ก็เอาชนะมอร์แคมไปได้สามต่อหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านของคู่ที่สามนี่วางเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมก็ชนะลีดยูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์นะครับผมส่วนทางด้านของคู่ที่สี่นี่วางอาร์เซนอลนะครับปรากฏว่าช็อกวงการลูกหนังนะครับอาร์เซนอลแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับนี่นะครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ก็วันนี้เรากันที่คู่แรกเลยนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนๆว่านี่เป็นบอลที่ ยิ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในเกาะอังกฤษนะครับ เอฟ เอ คัพนะครับผม ก็คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแอสตันวิลล่านะครับผม ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนยูนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับวูฟไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับส่วนของ ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านะครับชนะสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อสองนะครับผม ก็แม้ว่าทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าอาจจะเป็นรองพอ สมควรในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งศักยภาพของขุมกำลังหรือฟอร์มการเล่นนะครับ แต่สิ่งที่แอสตันวิลล่ามีเหนือกว่าก็คือทีมเวิร์กกับความศรัทธาในตัวของกุนซือนะครับฉะนั้นหลายเกมที่ลงเล่นแต่แพ้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะต่อกรกับคู่แข่งได้แบบไม่ยอมง่ายๆนะครับเรียกเรียกได้ว่าสู้มีดมาโดยตลอดนะครับส่วนทางกับเจ้าบ้านอย่างแมนยูที่มีข่าวหลังเกมแพ้วูฟไปศูนย์หนึ่งไม่สู้ดีนักนะครับเกี่ยวกับปัญหาภายในสโมสรระหว่างนักเตะกับกุนซือใหญ่นะครับ แถมรูปเกมวันนั้นก็เรียกได้ว่าไม่ได้เรื่องนะครับจนแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้ามองจากสภาพการของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีโอกาสสูงที่แอสตันวิลล่าจะยันเสมอไหวนะครับแล้วก็ไปลุ้นกันในนัด replay นะครับผมฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้อยู่รองประคองสกอร์รอรับทรัพย์น่าจะสบายใจสุดนะครับฉะนั้นเกมนี้ลองแอสตันวิลล่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เบาๆลุย คู่ที่สองครับเป็นด้านของเซเรียอาอิตาลีนะครับโตริโน่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของฟิออเรนติน่านะครับผม โตริโน่นะครับก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับส่วนทางส่วนทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับชนะสามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเวโรน่าไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม เจ้าบ้านโตริโน่นี่ฤดูกาลนี้ขึ้นชื่อลือชาในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับหกเกมหลังสุดไม่แพ้ใครแต่ แต่เกมนี้เชื่อว่าเจอกับงานหนักแน่นอนนะครับเพราะผู้มาเยือนก็คือฟิออเรนติน่านะครับที่กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงมากๆนะครับเกมวันนี้เรทราคาเปิดออกมาให้ฟิออเรนติน่าเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับยอมรับว่าฟันธงได้ยากลำบากอยู่นะครับผม เพราะบอลแบบนี้มันออกได้หลายหน้านะครับลุ้นกันที่จังหวะในเกมจริงๆนะครับแต่ถ้าจะให้เลือกก็ขอแนะนำให้อยู่ฝั่งต่อนะครับผมทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่านี่ดีกว่าแน่นอนนะเพราะว่าฟอร์มของม่วงหมากานี่กำลังโดดเด่นมากๆนะครับเกมรุกก็ยอดเยี่ยมสุดๆนะครับโดยเฉพาะดูซานวลาโฮวิชที่อันตรายมากๆนะครับเกมนี้น่าจะมีทีเด็ดใส่โตริโน่อย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยู่ฝั่งต่อฟิออเรนติน่าน่าจะดีกว่านะครับลุย ก็คู่ที่สามครับไปที่ลาลีกาสเปนนะครับเอสปันยอนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอลเช่นะครับผม ฟอร์มหลังสุดของเอสปันยอนก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับบอลเฟเรน่าในโกปาเรไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมส่วนทางด้านของเอลเช่เนี่ย ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็ชนะอัลเมเรียไปสองต่อหนึ่งในศึกโกปาเรเหมือนกันนะครับผม เกมเหย้านี่ก็แน่นอนนะครับเป็นทีเด็ดของเอสปันยอนนะครับหลังจากชนะไปถึงหกจากเจ็ดเกมหลังนะครับโดยเข้าวินเหนือเรอัลมาดริดจ่าฝูงกับทีมอันดับสี่อย่างโซเซดัดเท่านั้นนะครับส่วนทางกับเอลเช่นี่ที่ยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับโดยเฉพาะเกมเยือนซึ่งแพ้ไปถึงหกในแปดทริปที่ผ่านมานะครับแล้วก็เอาชนะใครไม่ได้นะครับขนาดว่ายกพลแพ้อาราเบสทีมท้ายตารางด้วยกันมาแล้วนะครับแสดงให้เห็นว่าอาการนี่หนักจริงนะครับผมดังนั้นเนี่ยวัดจากภาพรวมเรื่องผลงานแล้วเอสปันยอนนี่ข่มมิดนะครับผมฉะนั้นราคา ศูนย์จุดห้า นี่ขอวางเอสปันยอนนะครับลุย ก็คู่ที่สี่ครับคู่สุดท้ายครับไปกันที่ตุรกีนะครับตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับเฟเนบาเช่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาดาน่าเดมิสปอร์นะครับผม ฟอร์มว่านัดหลังสุดของเฟเนบาเช่นะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับอับเยสอัฟยอนสปอร์ไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของอาดาน่าเดมิสปอร์นี่ถือว่าฟอร์มดีมากนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะออสมาลิสปอร์ เอฟ ซี ไปสามต่อสองนะครับผม เจ้าถิ่นเฟเนบาเช่นี่ช่วงหลังนี่อย่างที่บอกครับย่ำแย่นะครับฟอร์มขาดความสม่ำเสมอมันอย่างมากนะครับแถมเกมบอลถ้วยล่าสุดก็เจอทีมจากลีกรองยังต้องลุ้นจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับกว่าจะเก็บชัยชนะมาได้นะครับปีนี้ดูทรงแล้วพวกเขานี่ค่อนข้างจะขาดเสถียรภาพไปพอสมควรนะครับในขณะที่ทีมเยือนอย่างอาราน่าเดมี่สปอร์เนี่ยฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมมากๆนะครับเกมนี้แม้ต้องว่าต้องรอผลตรวจโควิด สิบเก้า ของกองหน้าคนสำคัญอย่างมาริโอบาโลเตลลี่นะครับ แต่ผู้เล่นสำคัญรายอื่นก็ยังอยู่กันครบนะครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูกนะครับฉะนั้นเกมนี้แนะนำให้อยู่ลองทีมเยือนดีกว่านะครับเชื่อว่าอาราน่านี่สู้ได้อย่างแน่นอนนะครับเกมนี้น่าจะสูสีนะครับมองว่าอยู่ฝั่งรองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่านะครับผม ก็สี่คู่ให้ไปวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามก็ได้นะครับหรือว่ากดแอดไลน์มาที่ เอส แอล เอส สามสิบ นะครับหรือว่ากดคลิกได้ตรงลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอให้โชคดีมีชัยรับทรัพย์กันอีกเช่นเคยนะครับลุย จุ๊บจุ๊บ